7 ปีที่แล้วตั้งแต่ Jetset'er ได้ถือกำเนิดขึ้นมาเป็นคนเขียนเพลงแต่งเนื้อแต่งทำนองทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ และเขาเป็นมือกีตาร์หัวหน้าวงของเราขอเสียงกับพี่โอ Jetset'er อีกสักครั้งหนึ่งครับ ผมเลยเซ็งกับเพลงเปิดตัวของพี่โอจริงๆมันดูยิ่งใหญ่นะ
นะมันต้องมีกัน
เหมือนได้ถ้วยรางวัลอะไรสักอย่างนะครับ
ครับผม
ฮะส่งเป็นท่านเสของเราครับพี่เสครับเป็นยังไงครับวันนี้
ครับผม เช่นเคยครับโอกาสดีๆเรามีสักวามาฝากนะครับสำหรับชาว Sylphy โดยเฉพาะเพราะว่าเราชอบตั้ง status บน Facebook เป็นสักวาช่วงนี้อาจจะล้างๆไปบ้างแต่ว่า มาฟังกันสดๆเลยแล้วกันนะครับ สักหนึ่งบทนะฮะ สักวา the best car นาทีนี้
โอ้โห
ต้อง Nissan Sylphy เป็นแน่แท้
โอ้โห
การขับขี่สุนทรี everywhere
โอ้โห everywhere
โปรโมชั่นนั้นก็แฟร์รีบจองเอ่ย
โอ้โห พี่โอ Jetset'er ครับอีกสักครั้งหนึ่ง สุดยอดคือ อดีตเคยเป็นเซลล์ด้วยนะครับ ขายเครื่องสำอางนะครับไม่ใช่ ขายอะไรไม่บอกแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวมาช่วงท้ายแล้วมาฟังเพลงนี้แล้วกันตอนนี้ก็กลางคืนแล้วนะครับเพลงนี้ครับ คืนนี้ ขอฟังเสียงคนต้องการ Jetset'er คืนนี้หน่อยแล้ว นะครับผม Enjoy ครับคืนนี้ ช่วงท้ายแล้วนะครับผมใครอยู่กันไกลเข้ามาใกล้ๆกันได้นะจ๊ะ ไปแล้วผมไปร้องในรถดีกว่า ไม่รู้ว่าเป็นไปเพราะค่ำคืน ไม่รู้ว่าเป็นไปเพราะแสงดาว ที่ทำให้